ดิฉันชื่อนางยายแสงบุญเย็น จะมาร้องรำให้พี่น้องชาวบึงบูรชาวประชาชนฟังทั้งหลาย
กศนด้วย
พวกกศนอยู่ด้วยเป็นเพื่อนกัน
เออ
รำได้ไหม
เอาล่ำเลยครับเอาพญาก่อน
เอาพยายาม
พญา
โอ้ยพี่เอ้ยเดือนสิบเอ็ดหัวล่มตองเดือนสิบสองหัวล่มตาวหนาวในในคิดฮอดสู้ ย่ามสิเข่าบอนนอนเด้เนาะพี่เอ้ย
ต่อเลยยายต่อเลย ต่อล่ำเลยล่ำก่อนล่ำก่อน
ล่มผ่านตองหัวหน้าปลาเข่าขอบพักพองเป็นดอกบ่วงตามใต้ระว่าง กองใจกันกะสันเดอยู่กลางทงผมปงดัดกูดคู่สิเป็นคลื่นดังทะเล ล่มผ่านตองหัวหน้าป้าเขาขอพักปองเป็นดอกบ่วงตามใต้ระวางหนองกองใจกันกะสันเดอยู่กลางทงผมปงดัดกูดคู่สิเป็นคลื่นดังทะเล อกสิเพ่พังมั่งล่มหนาวมาวีวีมีแต่หนาวจ่อยจ่อยค่อยอ้ายกะบ่เห็นพี่เอ้ย ว่าจังไหน
ล่ำที่เลยย่ายคันจบแล้วก็ล่ำเลย
โอ้ยว่าแล้วเปิดผากั้งแจ้งสว่างนิรันดร เจ้าผู้ขาวพรพรโอ้ยพ่อบักหำบ่มาบ่พ่อบักหำบ่มาบ่ พอข้าวแล้วที่เดินไปกินกินละขี้ดินไงง่องตัวอีน้องมนมองส่วนว่าน้องได้แต่เที่ยวหาลำจากว่ากำเวนอยากว่าจึงได้มาผู้ลำจางจึงได้มาผู้ลำจาง โอ้ยน้อชายเบิกมาแล้วสิส้มใจสากอนขันพอลูกอ่อนยืนลีอยู่เจ เมียป่าแล้วหาไม่เด้อชายอยู่ไปดนมันตักกะบ่อยบ่มีเมียสอนน้อยบ่มีเจ้าเมียสอน โอ้ ข้าวแล้วที่เดินไปดงดงไผสิเมื่อทรงน้องก็ละมุมป่าดงข้ามทงนี้ขันข้ามทงนี้สิให้พี่สามที่ขันพี่ชายเอวดีสี่ที่ก็ยังได้สี่ที่ก็ยังได้